หอยนี่มันต้องค้ำต้องงุ้มตัวครับพี่น้อง นะครับผู้คนมาเอาก่อนครับ เอาเอาเอาจนพ่อแล้วครับนะ ข่อยโอ้ยนั่งสูบยาเสืออยู่ข่อยจังมาหอดนะครับนะ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ <coughs> มือนี้นะครับ บริเหตุงานนะครับ พักผ่อนนะครับเลยว่าสิไปเบิ้งหอยนะครับ หอยเกาหลีนะครับมันเป็นยังไงนะครับมันสิมีบ่ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับพี่น้องหอยเกาหลีหายากนะครับหอยเกาหลี แม่นบ้านเฮาเลยครับมีน้ำอยู่ใสมีหอยอยู่หั่นนะครับเกาหลีนี่มีน้ำกับบ่มีหอยนะครับหอยอึดนะครับผม หากินยากครับหอย <laughs> เนาะ พี่น้อง เหมือนมีแต่หอยครับมีหอยป่าพี่น้องเอ้ย ป่าขอนพี่น้อง ป่ายังละขอน หอยว่ะ เออมีหอยคนมาเอามาเอาอยู่ตัวนี้ โอ้ยผมแม่นหวกพี่น้องหวกหวก <laughs> ว่ามันป่าครับ นะ มันเป็นหวกนะครับนะหวกหยังบ่ฮู้ เอาละครับ เอาละครับพี่น้องครับพ่อคนมาหาหอยก่อนนะครับคนมาลักหอยก่อนแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ยน้องเว้ย เป็นจังไดเว้ยผู้หนึ่งขี่มอไซค์ผู้หนึ่งขี่จักรยานเนาะ ลองลงเบิ่งสองหม่องสามหม่องนะครับพี่น้อง บ่เห็นนะครับ โอ้ยลอยมาเอาควันกันนะครับเนาะ เบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย บ้านเห็นหอยเกาหลีอยู่ครับเขาเจ้าเอาก้อนเบิดแล้ว ซื้อผักกระแง่งหมดนะครับซื้อผักกระแง่งมาไว้ย่างดีนะครับใส่ตู้เย็นไว้ย่างดีนะครับ สงสัยนะครับเพิ่นลงงุ่มเอานะครับนะงุ่มเอาก้อนนะครับ งุ่มแล้วเอาไว้ข้างตะฟังซะก่อนนะครับนะ เจ้างุ่มหมดแล้วบ่นี่ งุ่มหมดแล้วบ่แถวนี่ โอ้ยโอ้ย ทั่วสิมาหอดเนาะแว่มาสองหม่องสามหม่องเว้ย โอ้ยนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยหอยเกาหลี หอยเพื่อนหรอครับ อันนี้ไม่เป็นหอยผม โอ้ นะครับ
มัน
ได้ออมอยู่ด้วยนี่
สูงขึ้นไปพุ่น
ขึ้นไปนี่มีเห็นปะ
ขึ้นไปพุ่นอ้อมไปพุ่นอ้อมมันคล้องนี่แม่แต่ว่าคล้องน้อยติดทางติดทาง
โอ้ ข้องหน่อยตีทาง
นี่เด้
ได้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 จากจากนี่ขึ้นไปเห็นปะโอ้ยแมนพี่น้องครับเห็นอีวีครับนั่น
ตัวนั้นแม่
นั่นแม่หอยครับพี่น้อง
บ่น้อยน้อยสิดิ
อย่าเด้ออย่าลงน้ำแล้วเห็นบ่ละมึงนี่ โอ้ยได้แล้วครับได้อ้อมแล้วครับผักกระแยงซื้อมาบดบูดแทะบ่เน่าแทะ
บ่เลยกันมีแต่หน่วยรุ่นซ้ำนี่ทั้งหลายนี่ บ่เอา
บ่เอาหน่อยๆก็บ่เอาเดี๋ยว นะครับบัดนี้ก็เห็นแล้วนะครับ พี่น้อง หอยนะครับหอยเกาหลีนะครับเห็นแล้วนะครับ อยู่ในคลองนี่เองนะครับเดี๋ยวสิพาลง งุ่มนะครับ มันอาจสิบ่หายากนะครับบ้านเฮาแต่ว่าเกาหลีนี่หายากนะครับมีน้ำหม่องใดบ้านเฮาน่ะมีน้ำหม่องใด มีหอยหม่องนั้นครับแต่ว่าเกาหลีนี่ อ่ามีน้ำกับบ่มีหอยครับ ฮะ
หัวนี่ก็มี
ฮอดนี่แมันบ่ ปิดหน้าแม่ทาย บ่บ่บ่ปิดก็ได้บ่ปิดก็ได้บ่หยอกซื้อ <laughs> ข่อยบ่หยอกเจ้าซื้อ นะครับ นะครับผู้เพิ่นมาเอาก่อนครับ เอาเอาเอาจนพ่อแล้วครับนั่นน่ะ ข่อยโอ้ยนั่งสูบยาเสืออยู่ข่อยจังมาหอดนะครับนะ พี่น้องเอ้ยใส่ล่ะลงเดี๋ยวลงมาก็เห็น นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้ ในอ้อมแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่หอย
ยากดอกปีละเที่ยก็บ่พอ
หายากครับหายากบักหอยเกาหลี
หาบ่ยากดอกบ่มีเวลาหา
บ่บ่แม่นเด้ครับบ่แม่นมัน ลังเทือมันก็แบบ จังไดล่ะ มันมีน้ำมันก็บ่แม่นมีหอยคือบ้านเฮาเด้ครับ
ปีละเที่ยที่น้ำคลองเขาจะเข้ามา
แม่น เดี๋ยว ว่าสิมาแต่มื้อเช้านี่ละ ข้านอนอยู่ มันเป็นหยัง
มันข้านอยู่
โอ้ย โอ้มันอยู่ในป่าเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยมือกล้องเพิ่นกับ ได้เต็มถุงแล้ว ผมว่าดิ ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับนี่ นี่มันอยู่ในป่าเนี่ยคันบ่ค้ำก็บ่เห็น หอยนี่มันต้องค้ำต้องงุ้มตัวครับพี่น้อง มันเป็นไอ อันนั้นไหมไอ มันเป็นน้ำสูบน้ำอันนี้ครับน้ำปล่อยครับ มันก็เลยบ่มีหอยแบบว่าตลอดไปนะครับ มันต้องล่อเพิ่นเพียงน้ำเพียงหยังมานะครับนะ จังเสียนั่นเอ้ามีมีป่าพร้อมด้วยนี่สยง
มีตัว
ก็เห็นมันมุดอยู่แถวนี่ไหม
ก็เหยียบพร้อมหมดเดี๋ยวกำได้พร้อม
ดินง่ายง่องดินง่ายง่องอยู่แต่ว่าป่าหยังทนล่ะ
ปลาเนี่ยแม่ปลาอย่างไงปลาตูคือจังปลารถบ้านเฮาไหมปลาเขาที่เขาเลี้ยงไอ้เขา ขายอยู่มาดไหม
โอ้ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยหอยเกาหลีบ้าน นะมาฮอดเกาหลีแล้วล่ะนะครับ คุณคุณตัวนี้คำปั๊บ บ่อยู่
โอ้ยก็บ่ได้ง่ายได้คุ้มหอยมือเดียวเนาะ ก็วางถุงไว้ก่อนใช่ไหม
โอ้มือเดียวนี่ละ นั่นมันจะเป็นพ่อออมหรือตัวนี้ ออมกับสิออมเองจักเสียบบ่เสียบ เมื่อคืนนี่ไปมาดนะมาดเกาหลีนะครับพี่น้องซื้อผักกระแยงมาไว้ย่างดีนะครับ ผักกระแยงก็มีขายเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่เกาหลีก็ได้ พระเจ้าไปเอามาแต่ ทางไหนบุนี่
ก็ปลูกไว้คือ
เออย่านคืออยู่ครับพระเจ้าเอามาปลูก
อืม
โอ้ยหูจักแล้วบ้านนี้อยากน้อยก็ดิ มีมันนี่รวดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่พี่นี่พี่ข้างในมองน้ำไม่เปลี่ยนพี่
ย่ามมัน ย่ามมันมา แต่มันก็คือว่าล่ะมันบ่มีตลอดครับคันเพิ่นบ่เปลียงน้ำมันก็บ่ออกหอยจะไปไส
เฮ้ยเบิ่งกองเต็มยังโอ้บ่เห็นบ่ได้ซูม
เลือกเอาครับหน่วยใหญ่ๆครับหน่วยน้อยๆก็เอาไว้เที่ยหน้า ย่ามมันเข้าง่ายก็เอาถือเสียมมาครับ นี่บ่รู้หรอวะโอ้ยยังนี่ ข้าวนี่
ปลาตาย
ปลา ปลางู
ปลาตาย
บ่เอาได้งูย่าน
มันเต็ม ปลามันตายหอยก็ไปกินต่อ
โอ้โหครับหอยก็ดีเลยเป็นครูเลย มาสองหม่องสามหม่องกับบ่พอ แท้ๆผู้เพิ่นหูจักเพิ่นมาเอาควันได้เดี๋ยวนี้ ว่าไข่ดอกมันหลายโอ้ยข่อยจริงน้ำแห้งข่อยวิ่นหัว
ติ่งน้ำแห้งบ่เห็นดิ ทำไมมันจะหอย
นอนอยู่ห้องบัดมือเลย เสียสะกอนตัวน้อยจากมือเนาะมืออื่นผมเดี๋ยวยังสิไปออม
มืออื่นมันแล้ว โอ้ยบ่แซ่บ่ได้ดินหลาย
แม่นบ่
แม่น เหยียบแล้วนั่นไหมอยู่ตีนนั่นไหม
โอ้นี่ ผมเห็นแต่น้อยหน่อยเว้ย <coughs> เห็นแต่น้อยหน่อยมันโอ้ มา มาแบบว่ามาซ้ำอีกสองสามหลอดมันสิได้อยู่นี่มันใหญ่อยู่ที่นี่ นี่มันใหญ่อยู่นี่ ดูดตาดอนแล้วพี่น้องเอ้ยหลายเติบอยู่ ดูดมือ หอยมีชีวิตครับ
ของนี่คือหกตะบัน
หกเอาแค่นี้เอาแค่นี้ เขียดพี่น้อง เขียดโม่เกาหลีเอาไปป่นบ่ เนี่ย ซักมาคุณแท้ ตัวเดียวนึงป่นกับสิบ่อิ่มอีก นะครับคือคือเขียดบ้านเฮาบ่ <laughs> นั่งเสย ฮอดกับบ่ตื่น เสยเอา <laughs> ไปแล้ว <laughs> บ้านสิบ่อันนั้นเว้ยโดดใส่
มึงหน้าฟังอันนี้
บ่ เอาสองตัวพี่น้องโดดไปแล้วโอ้ยคู่ผัวเมียบ่นี่ นี่แหละครับ ได้อยู่ครับความนึงนี่แหละพี่น้องเลย นะแนวมันหากินยาก หอยสลอกสลีกับบ่มีคือบ้านเฮา นะครับ อ๋อนี่ครับ นะครับนี่แหละครับออมหอยนะครับ หอยที่ไปงุ้มนะครับนะงุ้มมากมันนะครับนะ โอ้บักย่างแซ่บเลยพี่น้องเลยมือแรกนี่ ครับตำหมักแตงนะครับสองอย่าง พี่ครับข้าวเหนียว มามาเบิ้งครับพี่น้องมา ออมหอยนะครับที่ไปเก็บมานะครับพี่น้อง มามันจะแซ่บบ่หอยเกาหลี หอยเกาหลีกับหอยไทยเนี่ยมันจะแซ่บกว่ากันพี่น้อง อืม บกยิ้มนะครับ เอาสูตรอีสานบ้านเฮาเลยนะครับ ดูดเอาอย่างเดียวเลยครับมีเสียงมันแสบตัวพี่น้อง ดูดมีเสียงจุบจบจับจับมันแสบตัวตัว ไม่กินก็มีมีอยู่พี่น้องไม่กินก็เลย ความพักกันแง่ง อืม ยังไง หัวไงครับ เฮ้ย ยอดยอด เขาคือติดมือแท้ มันมันสิง่ายไปหน้าบ่ล่ะ <laughs> นะครับ อืม เบิ้งพี่น้อง สีกิ้มหัวมันไหนเบิ้ง อ๋อ หัวมันเป็นไง โอ้อ้วนครับครับอ้วนครับ พูดแล้ว น้องเอ้ย เอาละครับสำหรับนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะกดติดตาม ครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้นะครับผมหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ มามากินข้าวนำกัน <laughs>